โอ้ยยืนอยู่บนโลก
โอ้
โอ้ โห โอ้โห หญิงสาวที่ให้คุณค่ากับความรักมากๆแล้วมันเป็นโลกทั้งใบของเขาโลกที่มันหมองหม่นอะโลกที่มันไม่มีใครอะจู่ๆมันมีความรักเกิดขึ้นอะ
โอ้
<laughs> ใครมาเนี่ยจู่ๆมันมีความรักที่แสนบริสุทธิ์เกิดขึ้นใครช่างกล้าทำกับRUKAแบบนี้บอกพี่ดู
เออ
พี่จะไป
เสื้อสีแดงมันไม่กระแทกใจเธอหรอ
ใช่ไหมจะไป
เออ
ยับหน้ามัน
ไม่งั้นเราจะกระแทกหน้าเธอ
คือเอาจริงๆนะมันก็มีบางฉากที่ภาพมันลงมันลอยแต่เอาจริงๆคือไม่ติดเลย
เออเนี่ยของเรายังลอยเลย
คือ <laughs> มันสวยจนรู้สึกว่าไม่ใช่ปัญหา <laughs> ก็ต้องบอกว่าเวลาเราตกหลุมรักนะเราจะมองข้ามข้อเสียไปเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ <laughs> ไม่ดีนะเพราะว่ามันเป็นความ bias ส่วนตัวด้วยถ้าจะเป็นนักวิจารณ์นักวิเคราะห์เนี่ยจุดนี้ต้องตัดออกมันก็ต้องสามารถพูดตรงๆได้แต่ว่า <laughs> ทำไมอ่ะก็นั่นแหละครับพูดตรงๆว่าผมมองข้ามความลอยของภาพ <laughs> คือตัวน้องจะลอยตัดจากฉากแค่แต่ผมมองข้ามไปแล้ว
โอ้ย เออมันนิดนิดหน่อยหน่อย
เดี๋ยวเรามาพูดถึงเนื้อเพลงก่อนอารมณ์ friend zone ไหม
ก็เป็น feel แบบว่าเออ friend zone อารมณ์แบบเธอคิดอะไรอยู่ฉันก็ไม่รู้ถ้าเธอไม่พูดออกมา
feel มันเป็นความรู้สึกที่แสดงออกผ่านการกระทำเหมือนให้ความหวังต่างฝ่ายต่างหยอกแต่ว่าไม่มีสถานะเพราะว่าไม่มีการพูดเพื่อตกลงในสถานะนี้ว่าคืออะไรอ่ะแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงความรู้สึกแบบนี้สิ่งที่เธอให้ตอนแรกเธอก็
อืม อ่ะ เออ
feel เหมือนไม่มีใจแต่เธอก็มาให้มาอะไรแบบเนี้ยทำให้ฉันก็เริ่มมีใจตอนแรกก็จะไม่ให้หรอกแต่เธอทำอย่างเงี้ยฉันก็ไปแล้วจู่ๆเธอก็ปล่อยมือฉันอีก
อืม เออ เออ
ก็เลยแบบว่าเป็นความสับสนความงงๆว่าสิ่งนี้มันคืออะไรความรู้สึกที่เธอทำให้ฉันเนี่ยมันคืออะไรฉันก็เลยติดอยู่ตรงนี้ในตรงนี้มันสื่อได้ถึงสถานะด้วยสถานะที่มันไม่สามารถแบบก้าวไปข้างหน้าได้ไม่สามารถแบบถอยหลังออกมาได้อันนี้คือจุดที่1จุดที่2คือพูดถึงความรู้สึกที่มันติดค้างอยู่ในใจในความรู้สึกที่อยากรู้ในความรู้สึกที่ไม่เคยได้รู้ไม่เคยได้พูดหรือว่ายังไม่ได้รับคำตอบนะมัน
หรือ แม้ที่ฉันบอกไงว่ามันดูแบบเป็น feel แบบค้างคา
ใช่ไหมในท่อนฮุกเนี่ยเขาย้ำเลยว่า
เออ
I'm stuck in the middle with you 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 with you you <laughs> Oh boy you got me really confused เรา confused แบบสับสนสับสน Don't know what I'm supposed to do คือไม่รู้ฉันก็ไม่รู้แล้วว่าฉันควรจะต้องทำยังไงฉันสับสนอยู่ตรงเนี้ยฉันติดอยู่ตรงเนี้ยมันติดอยู่ตรงสี่แยกเป็นสี่แยกที่แคบมากสี่แยกจริงๆมันควรจะเป็นทางแยกที่แบบว่าสามารถเลือกทางได้ว่าจะเดินไปไหนถูกปะแต่มันเป็นสี่แยกที่ทำให้เกิดความรู้สึกสับสนก็เรียกว่าต้องเป็นแยกชิบูย่าแยกที่ผู้คนล้นหลามแยกที่เกิดความสับสนไม่รู้จะต้องเดินไปทางไหนเพราะเธอเอาฉันมาปล่อยไว้ตรงแยกตรงเนี้ยแทนที่เธอจะกุมมือฉันแล้วดึงมือฉันไปแต่ไม่เธอเอาฉันมาปล่อยไว้ตรงกลางสี่แยกด้วยความรู้สึกดีๆแล้วเธอก็จากไป
เออ เออ สีแยกแบบว่า เออ เหมือน เออ
ฉันหวังว่าเธอจะ
ต้องไปใส่นี่
มัน feel แบบนั้นแบบหลงฉันควรจะต้องได้รับคำตอบว่า รักนะ แล้วเธอจูงมือฉันไป แต่ไม่เธอไม่ได้ให้คำตอบไม่ได้ให้สิ่งนั้นเลย แล้วมันก็มีแว็บหนึ่งที่ฉันน่ะเลือกและฉันพอและฉันอยากจะพักและฉันอยากจะหยุดไอ้ความรู้สึกเหล่านี้แหละก็เหมือนจะปิดใจ
เออ
แต่เธอดันเข้ามาหากูอีกรอบหนึ่งมาให้อยากแล้วก็จากไป มันก็เลยทำให้ฉันเนี่ยติดอยู่ตรงนี้ Stuck in the middle with you โดยที่ไม่มีอยู่ แทนที่จะต้องอยู่ในหัวใจร่วมกัน แต่กลายเป็นว่าในหัวใจนั้นมีเขาอยู่คนเดียว มันก็เลยเป็นความรู้สึกแบบ confuse อะสับสนทางภาพทาง MV เนี่ยก็เลยสื่อสารเป็น feel ที่เป็นความรู้สึกเหงา เหมือนจะเป็นเพลง
เออ
In Love นะ แต่มันเป็นเพลงที่เกิดความรู้สึกรักเขาข้างเดียว เหมือนโดนเล่นกับหัวใจ ความรู้สึกของคนหลงทางเหงาเหงาตลอดเวลา พูดผ่านสายลมเสียงเพลงเหมือนแบบต้องการจะบอกให้ใครบางคนได้ยิน ยืนเกาะอยู่ขอบหน้าต่างขอบระเบียง จริงๆ ช่วงเวลาเนี้ยมันควรจะมีคนอยู่ข้างๆแต่มันไม่มีก็เลยใช้การพูดผ่านเสียงเพลงเพื่อบอกกับดวงจันทร์บอกกับดวงดาว
เออ
บอกกับต้นไม้ บอกกับใบหญ้าให้เป็นพยานให้หน่อย
อืม
ว่าฉันเกิดความรู้สึกแบบนี้ฉัน confuse ฉันสับสนเหลือเกิน ฉันติดอยู่ตรงนี้ฉันไปไหนไม่ได้เลย ก็เลยเปิดมาด้วยภาพแรกภาพของ RUKA มองฟ้าเงาเงาเนี่ยภาพเนี้ยเหงาสุดเหงาเหลือ
กับดอกไม้หนึ่งดอก
ก็คืออันนี้เป็นความรู้สึกดีๆ ที่มันเกิดขึ้นบนโลกของหญิงสาวหนึ่งคน นึกออกใช่ไหมหญิงสาวที่ให้คุณค่ากับความรักมากๆ แล้วมันเป็นโลกทั้งใบของเขา
โอ้
โลกที่มันหมองหม่นอะโลกที่มันไม่มีใครอะจู่ๆมันมีความรักเกิดขึ้นอะ <laughs> ไห้มาเนี่ยจู่ๆมันมีความรักที่แสนบริสุทธิ์เกิดขึ้น ดอกกุหลาบสีขาวคือความรักที่แสนบริสุทธิ์
โอ้ย
พอมันเกิดขึ้นปุ๊บ มันควรจะต้องมีคนเด็ดดอกไม้นั้นให้แล้วก็ช่วยกันปลูกถูกไหม
แล้ว
แต่หาย อย่าเพิ่งเช็ดเดี๋ยวหน้าหาย โอ้เหงามาก ใครช่างกล้าทำกับ RUKA แบบนี้ บอกพี่ดู
เออ
พี่จะไป
เสื้อสีแดงมันไม่กระแทกใจเธอเหรอ
ใช่ไหมจะไป
เออ
ยัดหน้ามัน
ไม่งั้นเราจะกระแทกหน้าเธอ
<laughs> มองด้วยสายตาแบบค้นหาตามหาแบบโอ้ยไหนละคำตอบของฉัน ไหนละความรู้สึกของฉัน ไม่เจอเลยแบบนั้นแล้วดอกไม้ดอกเนี้ย
เออ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่รับรู้นะเขารับรู้มันก็แบบ
เพราะมันบานไง
มันก็บานแล้วมันก็มีการปล่อยสปอร์ปล่อยอะไรว่าไปคือรับรู้ถึงความรู้สึกนี้แหละ เราพูดถึงตัว MV ก่อนนะ ความหมายของเพลงก่อน แล้วเราค่อยมาหวีดต่อนะอาทีละเรื่อง
เออ
Sometimes I wish you just talk to me แล้วภาพก็ค่อยๆแบบตัดขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยเป็นการสื่อสารว่าพูดผ่านดวงดาวให้เป็นพยานให้หน่อย
เออ
สื่อสารให้หน่อย
เออ
แล้วก็ตัดมาที่เจ้าหนู CHIQUITA เจ้าหนูแคนนี่ก็เหงาเห็นไหมเหงาเหงา
ระเบียง
เปล่าเปลี่ยว ความรู้สึกของคนเหงา ความรู้สึกของคนอ้างว้าง เคว้งคว้างสับสนนะก็ต้องออกมาเดินระเบียงในบรรยากาศค่ำคืนที่มันมีแต่ดวงดาวที่อยู่เป็นเพื่อน
เออมันเหงา
ก็ ออกมาเหงาออกมาบ่น
คุยกับดาวคุยกับเออ
ประเด็นคือเขาเลือกที่จะเดินออกมาจากที่ที่หนึ่งที่เป็นที่ที่เขาเคยได้รับความรักมาก่อนเต็มไปด้วยสีสันเต็มไปด้วยความสุขข้างในห้องของหัวใจของเขามันก็เลยมีดอกกุหลาบเต็มไปหมดผ่านความรู้สึกมาหลากหลายอย่างที่เป็นความรู้สึกของความสุขของความรักนะดอกกุหลาบสีต่างๆเนี่ยก็แทนความรู้สึกเหล่านั้นสีชมพูสีม่วงสีแดงสีส้มสีขาวแทนความรู้สึกเหล่านั้นทั้งหมดเลยแต่ตัวเองเลือกที่จะอยู่อีกพื้นที่หนึ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะว่าสับสนอยู่ แต่ถ้าได้คำตอบก็จะเข้ามาอยู่ในห้องนี้แหละแบบนั้น
I try to tell myself
บอกกับตัวเองฉันไม่ได้ตกหลุมรักหรอกเนี่ยเห็นไหม
เออ
คนมัน confuse อ่ะ
ปฏิเสธใจแหละ
ปฏิเสธใจคือพยายามบอกตัวเองเฮ้ยไม่
ไม่ได้ชอบ
ไม่จะ feel แบบเรายิ้มอยู่
เอ้ย นี่เราโอ้ยยิ้มอยู่แล้วเนี่ย
อันนั้นตลกไปแต่ต้องเหงากว่านั้นต้องเหงากว่านั้น ต้องเหงากว่านั้นก็สื่อสารแบบเดียวกันกับที่ลูกะสื่อสารก็คือบอกผ่านดวงดาวบอกผ่านอากาศแม้มันจะอ้างว้างแม้มันจะเป็นความรู้สึกเหงาอะแต่มันก็ยังเต็มไปด้วยสีสันที่เป็นความรู้สึกรักอยู่นะแต่ยังไม่
<laughs>
negative นะยังไม่ถึงกับแบบ negative อกหักสับสนของคนเพิ่งเริ่มมีความรัก feel puppy love สับสนรักครั้งแรกเลือกไม่ถูก
เออ
I thought that I know everything ฉันก็คิดว่าฉันรู้ทุกอย่างนะแต่จริงๆแล้วว่าฉันแทบจะไม่ได้รู้อะไรเลยเนี่ย I guess I don't know anything yeah จริงแล้วฉันก็ไม่ได้รู้อะไรเลยตาปือใส่หนึ่งทีแล้วก็ตัดมาที่ระเบียงบ้านของเจ้าหญิงองค์ที่3น้อง
เหี้ย
PHARITA
อยู่กันคนละซอย
ระเบียง พี่ว่าอาจจะบ้านหลังติดกันเลยก็ได้นี่
ไม่ไม่อยู่มุมนี้อีกมุมนึง
อ๋ออีกมุมหนึ่งคือแบบมุมหน้าต่างมุมนี้
เออนี่ไง
ใช่ไหมแบบคนละมุมพี่ว่าเนี่ยอยู่แถบๆเนี่ยซอยๆนี่แหละ
เออ
นี่เห็นไหมบอกกับดวงจันทร์ให้ดวงจันทร์เป็นพยานเนี่ยถัดไปอีกหลังนึงเป็นบ้านน้องแพรแล้วน้องแพรก็เดินออกมา
เออ แล้วบนดวงจันทร์ก็คือมีลูกายืนอยู่
ลูกะอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นลูกะไหมถ้ามองไม่เห็นอาจจะต้องใช้ซัมซุงกาเล็กซัมซุง
เออ อัลต้า
อะไรนะ เอ๊ะเขาชื่อรุ่นอะไรนะ ซัมซุงอะไรวะรู้ว่าซัมซุงอะแต่ว่ารุ่นอะไรนะ
อืม มัน แบบ
ซัมซุง
อะไรนะ
S อะไรนะ S เอาอะไรมีตัวเลขคือ
เจาะ
นึกไม่ออกอะผมว่ามันต้องมี
เออ
product มาตั้งตรงนี้เว้ยนะมี product มาตั้งตรงนี้แล้วแบบจะได้เห็นเลยจะได้อ่านแล้วจะได้บอกถูกว่าเฮ้ยมันต้องใช้ซัมซุงรุ่นอะไรวะรุ่นอะไรนะอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันซูมได้เยอะๆ
เออ เออถ้า เออ
ที่มันซูมได้เยอะๆแล้วก็จะเห็นเลยว่ารุ่นนี้แหละซูมเห็นลูกะได้
เออเดี๋ยวจะซูมให้ดูเลยว่ามีจริง
เดี๋ยวซูมให้ดูตรงนี้นะควรจะมีห้องของน้องแพรบ้านของน้องแพรก็เป็นในลักษณะเดียวกันกับบ้านของ
เออ
CHIQUITA คือสวนดอกไม้มันเกิดขึ้นแล้วแต่ตอนนี้ไอ้คนที่มันปลูกด้วยกันมันหาย
เอ้ย
นะไม่อยู่โอ้ย I try my best to let it go ก็พยายามที่จะแบบว่าทำให้ดีที่สุดแหละที่จะปล่อยมันไปแต่ baby บัก
เออ
baby มึงก็ดึงกูกลับมาเนี่ย then you bring me back จะ
เออ
move on ได้แล้วเชียว
เป็น feel แบบว่าไม่ต้องการอุ้ยมาดีกว่าเออมา
แต่มาที่อีกคนหนึ่งก็คือ RORA ก็แบบว่าอยู่กับความเขียวขจีถ้าพูดถึงความรู้สึกคือความแบบกล้ากลัวหลงทางอยู่ตอนนี้ต้องตัดสินใจ บางอย่าง แล้วก็เป็นท่อนของเขาเลยก็คือ you lift my feet off the ground แล้วท่อนของเขาก็จะเป็นการพูดว่า keep me spinning around and around I don't ever wanna come down from your arm ไม่อยากกลับมาแล้วจากอ้อมแขนของเธออะไรเงี้ยก็สับสนหลังจากสับสนเสร็จก็คือช่วงตัดสินใจแล้วก็เลยใช้สีเขียวเป็นตัวแบบสื่อสารได้ดีก็แบบโอเคโอเคเขาคงไม่ทักมาแล้วแหละสักพักบัดเนี่ย
เออ ลูกแก้วเอ๋ยจงบอกข้าเถิด
เขาจะทักมาหาฉันไหมแล้วเขาก็ทักมา
เออ
น้อง RAMI ก็บอกว่า you tell me that you need me
เออ
เธอบอกว่าเธอต้องการฉันเห็นไหมเขาทักกลับมาแล้วก็เอาคุยสักหน่อยเธอก็บอกว่าเธอต้องการฉันด้วยแต่มีแต่ความเหงาก็เข้ามาแทรกเพราะ then you walk away มึงก็ย่างหนีกูไปเสย มองค้อนเลยเห็นไหมมองค้อนเลยเอาบักภาคเนี่ยนะ <laughs> คือเห็นจังสั้นมันบอกสัญญาแล้วไงมันยังไง
เออ
with the word you say เนี่ยกับคำที่เธอพูดเนี่ยฉันก็ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ว่าฉันต้องทำยังไงโฆษณาขึ้นเฮียอะไรเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะแล้วถึงตรงไหนแล้วเนี่ยจู่ๆมือไปโดน Don't know what I'm supposed to do ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วว่ามันอย่างหนีฉันไปดูสังเกตจากสีเห็นปะมันถูกเติมเต็มไปด้วยความสวยงามที่เธอบอกว่าเธอต้องการฉัน
มา
you need me ฉันรู้สึกกระปี้กระเป๋าหัวใจมากแต่จู่ๆเธอหายไปเคว้งเลยทีนี้อยู่ท่ามกลางดอกไม้ที่มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะแต่อยู่คนเดียวด้วยบรรยากาศที่เปล่าเปลี่ยวมากกาแล็กซี่สุดๆเหงาเลย
เออ
feel เหมือนอยู่บนยอดหอคอยอะที่มันควรจะแบบมีคนรายล้อมมีความอบอุ่นเป็นความรู้สึกของเคว้งและตอนนี้หลังจากที่รู้สึกตัวเลือกได้เธอกลับมาพอเธอกลับมาเธอหายไปเคว้งเลย
เออ มันจะเม่อเม่อแบบ
มันจะแบบ <laughs> อ้องเลยแล้วเขาก็พูดว่าเนี่ย I'm stuck in the middle with you you ในที่นี้คือคุณนั่นแหละที่ทำให้ฉันติดอยู่ตรงนี้ในความหมายคือ
เออ สวย
ฉันติดอยู่ตรงนี้เพราะคุณนั่นแหละ feel นั้นหลายๆภาพหลายๆฉากเราจะเห็นว่าเขาสื่อสารด้วยการที่เขาเดินไปในเส้นทางนั้นคนเดียวหรือเขาอยู่ในสถานที่นั้นคนเดียวอย่างเช่นคนคนนี้เหมือนกำลังแบบโดนเล่นกับหัวใจโดนเล่นกับความรู้สึกอยู่เนี่ย
อืม เออ
เธอเป็นเหมือนแสงสว่างในความมืดของฉันคือให้ทุกอย่างแม้แต่ดาวที่ฉันคว้ามาเนี่ยฉันก็สามารถให้เธอได้นะนึกออกใช่ปะดาวมันเปรียบเสมือนทุกอย่างทุกอย่างของเขาคนนั้นคว้ามาให้แล้วอ่ะเพราะว่าเธอคือคนเดียวที่ฉันต้องการและฉันก็ส่งดาวให้
เออ
All I can promise you now is my love ที่รักโดยรวมๆแล้วทั้งทางภาพแล้วก็ทางเนื้อหาก็จะสื่อสารประมาณนี้เป็นคนคุยที่ไม่มีสถานะก็เลยติดอยู่ตรงนี้ภาพก็เลยสื่อสารว่าอะอยู่สวนดอกไม้ก็จริงสวนที่มันหอมหวานก็จริงแต่อยู่ตัวคนเดียวอ่ะอันนี้สื่อสารได้ดีเลยฉากเนี้ยผมจะยกตัวอย่างนี้บางคนอาจจะนึกภาพตัวเองไม่ออกว่าในช่วงเวลาที่ตัวเองไป
เออ แต่
ลอยเคว้งอยู่กลางอากาศเป็นยังไงอาจจะนึกไม่ออกอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นภาพเราที่ลอยอยู่กลางน้ำผมเชื่อว่าหลายคนเคยลอยน้ำแล้วลอยอยู่ตัวคนเดียวไอ้ความรู้สึกเนี่ยกับภาพเนี่ยสื่อสารได้ชัดเจนนั่นคือเคว้งเลยเป็นเหมือนฟองอากาศที่ลอยอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรท่ามกลางทะเลที่มันกว้างมากสับสนฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วก็ติดอยู่ในกรอบเนี่ยออกไปไม่ได้พยายามจิ้มจิ้มแต่ก็ออกไม่ได้ฟองอากาศที่เหมือนจะบางเบานะแต่หนามากมันคือฟองอากาศที่อยู่กลางใจไง
เดิน เออ
น้ำตาขาเบา เขาไม่รักเราแล้ว
มันจะแตกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเกิดว่าฉันตัดใจออกไป
แต่ถ้าเกิดเขาทักมา เอาใหม่5 4 3 2 1แต่ถ้าเกิดเขาทักมา
ก็ตอบอยู่ดี
เพื่อนๆก็คือกินเพชรดีกรีไปแล้วนะ
เออ
หอนไปแล้ว
มึงเขาไม่ตอบแชทเลยอ่ะ ตัดใจละตึดึง
บันไดที่กลับหลังก็ไม่ได้เดินหน้าไปก็ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปถึงตรงไหนเห็นปะมองไปก็ไม่เห็นเส้นทางอ่ะแล้วกูต้องเดินไปไกลถึงไหนอ่ะไม่รู้ว่ามันติดอยู่ตรงนี้แล้วว่า
เออ เออ โอ้ย
ฉันติดอยู่ตรงนี้มาเอาฉันออกไปที
นี่ไงมีคนมารับ
ไม่ใช่คนมารับอันนี้คือแก๊งพรรคพวกที่ติดอยู่ที่เดียวกัน
อ๋อ
<laughs> ที่แบบมึงกูติดตรงนี้ว่ะ <laughs> เอามึงก็โดนเหรอเออกูก็โดนทีนี้ช่วงเวลาที่เรารอคอยต่อจากนี้ไปจะเป็นการสื่อสารด้วยอารมณ์ล้วนๆจากสิ่งที่เห็น
เอ้ามึงด้วยเหรอ
<laughs> ช่วงเวลาของการหวีด เลือกไม่ได้ว่ะเอาจริง